โดยปกติแล้วท่านผู้ชมเล่นเกมไปทีละเกมหรือว่าเล่นหลายเกมพร้อมกันครับลุงแมวเป็นคนหนึ่งนะครับที่เพิ่งสังเกตตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเล่นหลายเกมพร้อมกัน เรื่องหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าที่ต้องมาทำช่องก็เลยต้องเล่นเกมไปหลายเกมพร้อมกันเนอะแต่ว่าบางทีก็ไม่ต้องทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็พบว่าตัวเองเนี่ยเล่นไปหลายเกมพร้อมกันเหมือนกันนะหรืออาจจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าก็คิดว่าเอ๊ะเราไม่โฟกัสหรือเปล่านะครับหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรอยู่เบื้องหลังมาเลยไปค้นข้อมูลดูนะจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีคำอธิบายทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังนะในการที่เราเล่นหลายๆเกมนะครับแล้วก็เอ่อในเชิงเกมเมอร์เนี่ยมันก็มีประเด็นอะไรน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เลยชวนคุยกันนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับการที่เราเล่นเกมเช่นเคสของลุงแมวเนี่ยเล่นช่วงนี้นะสามเกมนะครับมีตัว Borderlands เอ่อภาคสี่เนี่ยนะแล้วก็มีตัว Everybody's Golf Hot Shots นะครับแล้วก็ เอ็น บี เอ ทู เค ภาคใหม่นะครับผมภาคล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราเลือกเล่นเกมที่มันมีความแตกต่างกันในเชิงสไตล์เนี่ยนะครับมันคือกลไกการจัดการกับสภาวะทางอารมณ์เนาะ emotional regulation นะครับ มันคืออะไรนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับลองมาดูทีละเกมก่อนนะอย่างเช่นในเกมของเอ่อ Borderlands ภาคสี่เนี่ยนะเขาก็บอกว่า Borderlands ภาคสี่เนี่ย The Power Trip นะครับ and Dopamine Rush นะหรือว่าแบบสไลด์ก็คือการปลดปล่อยแล้วก็ความสำเร็จนะครับเวลาเล่นเกม Borderlands ภาคสี่เนี่ยสิ่งที่เราจะรู้สึกเนาะคือความรู้สึกทรงพลังนะครับแล้วก็การเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทันทีใช่ไหมยิงปุ๊บศัตรูตายเลยนะครับยิงปุ๊บของตกเลเวลขึ้นนะครับมันมีความตื่นเต้นท้าทายในระดับสูงนะแล้วก็ที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้นคือมันได้ระบายความก้าวร้าวเนะในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Borderlands ภาคสี่เนี่ยจริงๆในเชิงฟังก์ชันของจิตใจอ่ะมันมีการตอบสนองเอ่อจิตวิทยาบางอย่างเลยนะเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ชีวิตจริงเนี่ยอาจมีความกดดันหรือว่ารู้สึกควบคุมได้ยากนะครับเช่นเรามีภาระต่างๆใดๆนะเกมนี้เนี่ยมอบอำนาจให้กับเรานะครับแล้วก็มอบความสำเร็จที่จับต้องได้เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราได้ไอเทมที่มันเจ๋งๆนะครับยิงบอสนะแล้วศัตรูตายอย่างเงี้ยนะเออแล้วเราแบบรู้สึกว่าโอ้ชนะแล้วอย่างเงี้ยสมองเนี่ยจะหลั่งสารโดปามีนออกมานะครับเป็นสารแห่งความสุขแล้วก็พึงพอใจนะมันคือการเติมพลังบวกแล้วก็ลดความเครียดผ่านการกระทำที่แบบตรงไปตรงมาเลยนะคือไอเกม Borderlands ภาคสี่นะครับน่าสนใจนะในขณะที่ เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบหก เนี่ยนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันยากมากนะ <laughs> เล่นไปหัวร้อนไปนะครับผมก็เขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็น The Flow State and Skill Challenge นะคือการท้าทายแล้วก็สมาธินะสิ่งที่เกม เอ็น บี เอ ซึ่งลุงแมวเล่นเป็น Career Mode ด้วยนะก็คือเล่นสร้างตัวแมวนูนขึ้นมาแล้วก็จะไปเป็น นักบาสนะเริ่มตั้งแต่สมัยแบบ high school เลยนะครับตั้งแต่มัธยมนะแล้วก็มีความกดดันสูงมากนะมีการให้เกรดตลอดโดยเพื่อนร่วมทีมนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นนะสิ่งที่เกมมอบให้เนี่ยมันคือการฝึกฝนทักษะนะการใช้สมาธิขั้นสูงอันนี้จริงนะครับการใช้สมาธิขั้นสูงนี้สูงมากนะครับแล้วก็การวางแผนเฉพาะหน้ามาเล่นเป็น point guard ด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องคิดจะส่งยังไงเล่นแบบไหนนะเพื่อจะให้คะแนนสูงที่สุดนะแล้วก็ผ่านในแต่ละเกมไปได้นะมันจะมีความรู้สึกของสภาวะลื่นไหลนะครับคือถ้าเราเล่นบาสไปถึงจุดหนึ่งอ่ะอันนี้หมายถึงเกมกีฬานะแล้วมันจะเข้าไปสู่สภาวะแบบทุกอย่างแบบลื่นไหลควบคุมได้เกมนี้เนี่ยดึงเราออกจากความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนะครับคือเนื่องจากมันต้องโฟกัสสูงมากใช่ไหมมันจะดึงเรามาที่การเล่นเกมอันนี้เห็นด้วยจริงนะคือไม่มีใครสามารถเล่น เอ็น บี เอ ทู เค แล้วสามารถแบบมีความคิดฟุ้งซ่านอื่นๆนะเหมือนกับเราเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับซึ่งไอ้วิธีนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการบังคับนะครับให้สมองได้พักจากเรื่องกังวลอื่นๆนะมันคือการฝึกสมาธิแล้วก็พิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะครับทำให้รู้สึกว่าฉันเก่งนะฉันทำได้นะครับแล้วก็ไอ้การที่เราทำได้เนี่ยมันยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ self esteem ได้เป็นอย่างดีนะครับผมอันนี้คือเอ่อ เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบหก นะและอันสุดท้ายนะครับ Everybody's Golf เนี่ยเอ่อน่าสนใจนะมันคือการเยียวยาแล้วก็การผ่อนคลายอันนี้ลุงแมววางไว้ในหมวดเดียวกับเกม Story of Season แต่อาจจะไม่เหมือนกันนะคือสิ่งที่เกมมอบให้เนี่ยมันคือความสงบนะครับกติกาที่คาดเดาได้นะจังหวะการเล่นที่ช้าแล้วก็ควบคุมได้นะครับแล้วก็ภาพและเสียงที่ผ่อนคลายมากอันนี้จริงเลยนะอันนี้จริงเลยนะครับคือมีทุกอย่างแต่ว่าก็จะมีความลุ้นแต่มันจะไม่ลุ้นแบบ เอ็น บี เอ นะมันจะไม่ลุ้นแบบหัวร้อนโกรธอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นความลุ้นแบบสบายๆไปเรื่อยๆเล่นแล้วติดนะครับเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยคือพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจอย่างแท้จริงนะมันลดการทำงานของระบบประสาทเชิงซิมพาเทติกนะครับส่วนที่ตอบสนองต่อความเครียดเนาะแล้วก็กระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกนะครับส่วนที่ทำให้ผ่อนคลายเหมาะสำหรับช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์นะครับหรือว่าการต้องการฮีลใจแล้วก็จัดระเบียบความคิดนะเกมประมาณนี้จะไปสอดคล้องกับความต้องการแบบนี้นะครับการที่ลุงแมวสลับเล่นเกมแบบนี้นะมันเหมือนกับว่ามันมีชุดเครื่องมือทางอารมณ์นะครับคอยดูแลอารมณ์เราอยู่นะคือเกมแต่ละเกมเนี่ยถ้าในเชิงจิตวิทยามันจะมีคล้ายๆเป็นฟังก์ชันนะที่ทำให้เรารู้สึกแต่ละแบบนะครับถ้าเรารู้สึกเครียดอยากจะปลดปล่อยใช่ไหมเราก็ไปที่ Borderlands เนาะแต่ว่าถ้าต้องการสมาธิอ่ะเราก็ไปที่ เอ็น บี เอ เนาะแล้วก็ถ้าเราต้องการความสงบอ่ะเราก็ไปที่ Everybody's Golf นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือตอนที่เราเลือกจะเล่นเกมอะไรใดๆหยิบมาเล่นเนี่ยเราไม่ได้คิดแบบที่เหมือนกับมีตารางในหัวเรานะว่าเออช่วงนี้รู้สึกอยากจะผ่อนคลายจังเลยหยิบเอ่อ Everybody's Golf มาละกันนะหรือว่าช่วงนี้อยากจะแบบรู้สึกปลดปล่อยความก้าวร้าวในจิตใจ เอา Borderlands มาละกันนะ แต่ลุงแมวคิดว่าในใจลึกๆอ่ะ คือพอถ้าเราเริ่มรู้จักเกมแต่ละเกมประมาณหนึ่งอ่ะ เราจะหยิบมันมาตามฟังก์ชันของอารมณ์เนอะที่เราอาจจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำนะครับ ว่ามันตอบสนองอารมณ์พวกนี้อยู่นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในมุมมองของเกมเมอร์ Gen Y นะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องสมดุลของการเล่นเกมนะ มันป้องกันภาวะ burnout นะครับ จากเกมใดเกมหนึ่ง เล่นเกมอย่างเช่น Borderlands 4 หรือว่าตัว เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบหก เนี่ย มันเป็นเกมที่เรียกร้องพลังงานสูงนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมจัดต่อกันไปเลยอย่างเงี้ย แปดสิบ ชั่วโมง หรือว่า เอ็น บี เอ ทู เค นี่โอ้โหนานมากนะครับ อาจจะเป็น ร้อย สองร้อย ชั่วโมงได้นะ คือมันทำให้เกิดสภาวะหมดไฟได้นะครับ คือ burnout เพราะมันเล่นต่อเนื่องกันนานเกินไปนะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดมันมีเกมเล็กๆนะครับ หรือว่าเกมอื่นๆมาคั่นนะ อย่างเช่นการมี Everybody's Golf มาคั่นเนี่ย เขาเหมือนกับมันเป็นตัว เอ่อ palate cleanser นะครับ ก็คือมันเป็นถ้าเกิดเราลองคิดถึงการกินอาหารนะ แล้วมันรสจัดตลอดนะ แต่ว่ามันจะมีแบบพวกขิงดองอ่ะ หรือว่ามันจะมีพวกอาหารที่เอามาล้างปาก อ่า ล้างเคลียร์ต่อมรับรสเนอะ เพื่อที่จะไปต่อนะ ให้รีเซ็ตนะครับ รสชาติแล้วก็ความรู้สึก เมื่อกลับไปเล่นเกมอีกครั้งเนี่ย เอ่อ เกมเดิมอีกครั้งเนี่ย เราจะรู้สึกสดใหม่นะครับ คือเปลี่ยนไปแป๊บนึงนะ ในขณะเดียวกันนะครับ เรากลับบ้านมาเนอะ เราเหนื่อยอย่างเงี้ยนะ เราบางทีเราก็เหนื่อยจากงานเกินไปนะครับ กว่าที่จะนึกออกไหม แบบทำงานก็เหนื่อยแล้วเนาะ กลับมาเนี่ยต้องมาแบบตะลุย Borderlands แบบยิงกันเละ หรือว่าไปแข่ง เอ็น บี เอ อ่ะ มันก็อาจจะมีความเหนื่อยล้านะ เกมอย่าง Everybody's Golf เนี่ย ก็ทำให้เรามีความสุขในการเล่นเกมได้นะ แม้ในวันที่พลังงานน้อยนะ ก็ยังมีเกม Everybody's Golf เนี่ยให้เล่นด้วยนะครับ คือมันก็เหมือนกับเป็นตอบในเชิงฟังก์ชันนั่นแหละนะ ที่เอ่อแตกต่างกันนะครับผมตามไลฟ์สไตล์หรือว่าภาระในแต่ละช่วงเวลานะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือในเชิงเกมเมอร์เนี่ยมันคือการตอบสนองต่อความหลากหลายของตัวตนนะ คืออันนี้น่าสนใจนะครับ ในตัวคนคนนึงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะ แน่นอนว่าเราอาจจะมีแบบแนวเกมที่เราชอบมากๆว่าถ้าเป็นประมาณนี้จะโดนเส้นใช่ไหม แต่แม้แต่การที่เล่นแนวเกมแนวเกมเดียวอ่ะ ลุงแมวก็ยังเจอนะว่าตัวเองบางทีก็กระโดดข้าม เอ่ออาจจะเป็นแนวเกมเดียวกันนะสมมติเป็น เจ อาร์ พี จี นะแต่ว่าเล่น เจ อาร์ พี จี อย่างเช่นสมมติเล่น Persona ไปแป๊บหนึ่งอ่ะสักพักอาจจะไปเล่น Final สักพักอาจจะไปเล่น Dragon Quest อย่างเงี้ยมันก็มีการกระโดดไปกระโดดมาเนาะคนเนี่ยมันมีด้านที่หลากหลายนะครับเช่นในเคสของสามเกมตอนนี้ที่เรามาเล่นอยู่เนี่ยก็มีที่ด้านที่ชอบการแข่งขันเนอะชอบการผจญภัยแล้วก็ด้านที่รักความสงบนะครับการเล่นเกมที่หลากหลายเนี่ยมันคือการยอมรับแล้วก็ตอบสนองต่อมิติของตัวเองนะครับเหมือนกับว่าได้ตอบความต้องการพื้นฐานน่ะของตัวเราเองนะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆเนี่ยมันคือการที่เวลาเราซื้อเกมมาเล่นน่ะหรือว่าการที่เราเล่นเกมในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งอ่ะการเลือกเกมอ่ะนะมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่การเลือกเกมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดถึง Gaming Portfolio เลยนะขนาดนั้นเลยนะคือเป็น Portfolio เกมนะครับเพื่อเราจะสร้างสมดุลให้กับชีวิตนะครับท่านผู้ชมอาจจะลองกลับมาดูเกมที่ตัวเองเล่นในเชิงจิตวิทยานะหรือว่าในเชิงความต้องการฐานะเกมเมอร์เนี่ยว่า เอ่อ เกมที่ตัวเองเล่นเนี่ยมันตอบสนองฟังก์ชันอะไรนะครับ เกมที่เล่นอยู่แม้แต่อยู่ในกระบะดองเยอะแยะอาจจะลองแบ่งเป็นกลุ่มก็ได้นะ อ่ะ อันไหนที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเล่นแล้วมันได้แบบระบายอารมณ์สุดขีด อันนี้กลุ่มนึงนะ อันไหนที่เล่นแล้วมันแบบโฟกัสมากๆช่วยเสริมสมาธินะครับ อันนี้กลุ่มนึง อันไหนที่มันอาจจะเสริมจินตนาการนะเป็นอีกกลุ่มนึง อีกกลุ่มนึงอาจจะเป็นเกมที่เสริมความฮีลใจ อีกกลุ่มนึงอาจจะเป็นเกมที่ส่งเสริมการแก้ปัญหาอะไรเงี้ย ถ้าท่านผู้ชมลองจัด ถ้าลองจัดเป็นกลุ่มแบบนี้ได้โดยที่ไม่ได้แบ่งตามแนวเกมนะ แต่แบ่งตามฟังก์ชันของ เอ่อ การตอบสนองเชิงจิตใจด้วยนะ เราก็จะมี portfolio ของเราใช่ไหม เสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมองว่าช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงกับตัวเองนะครับ แล้วก็ลองถ้าช่วงนี้เราเหนื่อยมากๆนะ เราอาจจะหยิบเกมที่มันเน้นฮีลใจมานะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องการโฟกัสนะครับ หลุดออกไปจากความกดทับรอบตัว แล้วก็อาจจะเอาแบบเกมที่มันเน้นโฟกัสมาแทนอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะช่วยทำให้ เอ่อ ชีวิตของ Gen Y นะ มี Life Balance ที่มากขึ้น ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับผม แล้วก็มีใครที่ เอ่อ เล่นไปหลายๆเกมแบบลุงแมวหรือเปล่านะ ใครเป็นยังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะครับ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม